สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่ออีกแล้วครับมื้อนี้ได้ ตำบักถั่วแล้วก็ ทอดปลาสลิดแล้วก็ปิ้งหม่ำ มาได้อครับแซ่บๆกันมื้อนี้
แซ่บๆกันครับ
ตำบักถั่วก่อนเลยนี่
เป็นไงบ้าง
หอมบักกอก
อืม
แซ่บบักกอกอีกแล้ว มีไข่ต้มแถมมานำ แก้เผ็ดคนละครึ่ง <laughs> หอมบักกอกดีเนาะเพื่อนเนาะ
ครับ
ปลาสลิดเนาะ
ขอบคุณครับ
อย่างมันเลยปลาสลิด
มันฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนปลาก็ฮ้อนหม่ำก็ฮ้อน
<laughs> มันจะแนวอ่อนๆใส่กันเลยบ่
ครับ
สิละเขาจังว่ากินร้อนช้อนกลางเนาะ
อืม
<laughs> นี่ข้าวนุ่มดีจังนุ่มๆ แม่นิ่มแล้วได้สูตร หนึ่งมาใหม่นุ่มแท้ๆ กินบ่อยากเซาเลยข้าวนุ่มๆนะ
กินข้าวแบบนี้แล้วมันแบบ คิดฮอดบ้านอ่ะ
นุ่มดีนะ บางทีนั่งกินจนจุก
อืม
<laughs> ปั้นข้าวเหนียวกินจนจุกเลย มันแซ่บ กินแล้วบ่อยากเซา
อืม
คือควันออกหูแล้วเนาะบัดนี้
อืม
เผ็ดอ่ะ ถือตอนพริกเข้าไป
ซาไปทางไหนก็มีแต่ตำบักพริกบ่
<laughs>
มื้อนี้ปลาสลิดไปส่งแซ่บๆ
มันดี ไข่ต้มแก้เผ็ดก่อน
อืม
เอาบ่เฟรม เอาไปแล้วบ่
ก็กินไปแล้ว
มันมีแต่แนวฮ้อนๆเนาะ
ครับ
มันก็เลยเผ็ดไปนำกันเลยบัดนี้
ปลาก็ฮ้อนหม่ำก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อน กินตำ
เหี่ยฟาดออกแล้ว
ดีนะข้าวบ่ค่อยฮ้อนปานใด
เกลี้ยงเลย ขนาดว่าเผ็ดเด้นี่ มันบ่เหลือ
ถ้าบ่เผ็ดสิขนาดใด
เผ็ดแท้ๆน้ำตาก็ไหล <coughs> ไปพาไปหากินน้ำเฟมไว้ละเอาเด้อครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่นิ่มพากินด้วยครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนน้อยพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ